ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้าโต้งพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ม่อนแจ่ม อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อนๆเอ่อคลิปนี้จะเป็นคลิปแบบชิลๆสบายๆนะครับเพื่อนๆเพราะว่าส่วนมากเวลาน้าโต้งมาเที่ยวที่ม่อนแจ่มเนี่ยจะไม่ค่อยมีอะไรมากเพราะว่าน้าโต้งไม่ได้พักที่ม่อนแจ่มส่วนมากก็จะขับรถขึ้นไปเล่นไปถ่ายรูปที่สวนอีเดนเฉยๆนะครับเพื่อนๆ แวะกินแวะกินกาแฟแวะกินแดงโซดาแวะกินอะไรแบบนี้ชิลๆถ่ายรูปเสร็จก็จะกลับกันนะครับเพื่อนๆคลิปนี้นะโต้งเลยถ่ายแบบชิลๆชิลๆเพราะว่าทุกครั้งที่มาม่อนแจ่ม น้าโต้งไม่เคยถ่ายรูปเลยแบบไม่เคยถ่ายคลิปเลยอ่ะเพราะไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไร เราไม่ได้อยู่ไม่ได้พักตรงม่อนแจ่ม ส่วนมากก็จะแวะเจอที่แวะเล่นที่โป่งเก้ง อ่า จังเกิลแต่ว่าด้วยที่น้าโต้งแก่แล้วก็จะไม่ค่อยกล้าเล่นเพราะว่ามันมีเครื่องเล่น เอ่อน่ากลัวน่ากลัวหวาดเสียวหวาดเสียวอยู่หลาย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 ตัวอยู่นะครับเพื่อนๆก็เลยอยากเก็บภาพอยากเก็บบรรยากาศแบบ ชิลๆว่าเรามาเที่ยวม่อนแจ่มอย่างเงี้ย อ่าตรงไหนสวยๆบ้างแต่ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายนะครับเพื่อนๆอืมก็เก็บภาพดูเอ่อเส้นทางไป เอ่อเก็บภาพบรรยากาศเก่าๆไว้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ขากลับก็จะแวะกินข้าวกันที่ครัวน้องเหนือนั่งเล่นที่ริมทานตรง ทางขึ้นมาทางมาม่อนแจ่มนี่นะครับเพื่อนๆ ม่อนแจ่มถือว่าเป็น เป็นที่เที่ยวที่สวยงามแต่ว่าส่วนมากมันเหมาะสำหรับมามา มานอนพัก มากินบรรยากาศแต่ว่าน้าโต้งจะไม่ค่อยชอบสไตล์แบบนี้เท่าไหร่นักอ่ะแต่ว่าส่วนมากมาก็จะแวะเพราะว่าต้องมาชอบชอบมานั่งกินข้าวข้าวเหนียวส้มตำปลาเผาที่ร้านน้องเหนือนั่งเล่นนะครับเดี๋ยวน้าโต้งจะถ่ายคลิปที่ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมเนี่ยครับส่วนมากน้าโต้งจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้ว่าเฮ้ยฉันได้มาถึงม่อนแจ่มแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นสวนอีเดนนะครับเพื่อนๆด้านหน้าขวาด้านหน้าของน้าโต้งเนี่ยน้าโต้งก็จะจอดรถแค่ตรงนี้ เราก็จะถ่ายกันนิดๆหน่อยๆนั่งกินกาแฟนั่งดูถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆไม่ค่อยได้ได้ได้แบบไม่ค่อยได้แบบแบบไปตรงไหนมากมายนะเพราะว่าน้าโต้งจะไม่ได้นอนพักที่ม่อนแจ่มเลย นี่นะครับก็มาถ่ายรูปกันกับเพื่อนร่วมทริปเพื่อนร่วมแก๊งนะครับเพื่อนๆก็เป็นเนี่ยโอ้โหเยอะแยะไปหมดรีสอร์ทสถานที่ท่องเที่ยวในม่อนแจ่มมาเยอะมากๆนะครับเพื่อนๆเออคือเยอะ อืมเก็บภาพไว้หน่อยตามภาษาคนแก่นะครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกที่บรรยากาศไอ้โหโดดไม่ขึ้นนะครับเพื่อนๆหนักเกิน โดดไม่ขึ้น <laughs> อืมก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราก็เดินไปเที่ยวกันที่สวนอีเดนนะครับเพื่อนๆก็เป็นร้านกาแฟเขาก็จะมีจัดสวนจัดซุ้มให้นั่งเล่นนั่งถ่ายรูปกันนะครับเพื่อนๆดอกไม้สวยๆ แล้วก็ แต่ก็มีอีกจุดหนึ่งมีที่หนึ่งก็คือเราเสียค่าเข้าห้าสิบบาทเข้าไปถ่ายในรูปในสวนดอกไม้เขาแต่ว่าน้าโต้งไม่ได้ไม่ได้เสียเข้าไปก็จะนั่งเล่นริมๆตรงร้านกาแฟนี่ก็พอแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับนี่คือต้นกาแฟที่บ้านน้าโต้งก็ปลูกตั้งสี่ห้าต้นนะครับบ้านที่กรุงเทพนะครับเพื่อนๆนะครับก็วันนี้น้าโต้งก็สั่งแดงโซดามากิน นี่ครับโต๊ะหินโต๊ะไม้นี่สวยมากๆอืมนี่ครับเพื่อนๆดูกัน อืม ก็ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มีโอกาสมาเที่ยว เชียงใหม่ มาเที่ยวแม่ฮ่องสอนก็อย่าลืมแวะม่อนแจ่มนะครับเพื่อนๆม่อนแจ่มถือว่า มีสถานที่สวยงามมากมายที่เที่ยวมากมายนะครับเพื่อนๆแต่ว่าส่วนมากต้องนอนพักถึงจะได้กินบรรยากาศที่นี่ กลางคืนหนาวๆเย็นๆได้กินหมูกระทะกันนี่โอเคเลย น้าโต้งมาเที่ยวเหนือรอบนี้ไม่ว่าจะเป็นที่ตากแม่สะเรียงแม่ฮ่องสอน บ้านรักไทยปาย หรือว่าจะเป็นที่เชียงใหม่หรือจะเป็นที่ บ้านแม่กำปอง น้าโต้งกินกินหมูกระทะแทบจะทุกทุกมื้อเย็นเลยนะครับเพื่อนๆถือว่ารอบนี้มาแบบได้กินหมูกระทะแบบเต็มๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับวิวสวยมาก ก็ถือว่าโอเคเลยล่ะมานั่งจิบกาแฟชิลๆมองดูสวนมองดูดอกไม้สวยๆนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าบนบนม่อนแจ่มเนี่ยตรงสวนอีเดนก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ว่าไม่อยาก คือ ใช้คำว่าอะไรไปไหนมันก็สวยเหมือนกันหมดอะก็เลยโอเคนั่งตรงนี้พอแล้ว ขี้เกียจเหนื่อย นะครับเพื่อนๆคลิปนี้นะต้องทำแบบเล่นๆชิลๆสบายๆนะครับผมไม่ไม่มีอะไรมากมายให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศดูวิวสวยๆกันนะครับ กับน้ำแดงโซดาที่บ้านไอสวนอีเดนนี่โอเคเลยนะครับเพื่อนๆอร่อย อีเดนคอฟฟี่ แดงโซดา เหนื่อยๆก็อยากกินน้ำหวานนะครับเพื่อนๆทำให้เรามีพลังงานเติมพลังงาน นะครับสวยงาม เวลาเรามาเที่ยวหน้าหนาวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เหนือเนี่ย การนั่งจิบกาแฟการนั่งถ่ายดอกไม้สวยๆนี่เป็นอะไรที่โอเคมากๆนะครับเพื่อนๆ น้าโต้งก็จะถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูกันประมาณนี้นะครับเพื่อนๆโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้น้าโต้งด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับครับสวัสดีครับ